สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมอาจารย์เอกิตติภัต เสริมทองแห่งสำนักเทวาประสิทธิ์ วันนี้ อาจจะอยู่เฉยไม่ได้นะครับเนื่องจากว่ามีคำถามจากคุณผู้ชมเข้ามาเยอะทีเดียว ในเรื่องที่ผมได้พยากรณ์ ไม่ว่าจะเป็นทางรายการโทรทัศน์ไม่ว่าจะเป็นทางรายการวิทยุหรือว่านิตยสารโลกลี้ลับเนี่ยนะครับ ถึงการพยากรณ์ชะตาของประเทศในปลายปีนี้ พยากรณ์เอาไว้ตั้งแต่เดือนเมษายน ปีนี้นะครับ และที่ผ่านมานะฮะก็ถือว่าเป็นไปตามที่พยากรณ์เอาไว้ทุกประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนนี้นะครับปัญหาของน้ำซึ่งผมพยากรณ์เอาไว้ชัดเจนครับว่ามาแน่นอนแล้วมามากด้วยนะครับในช่วงปลายปีนี้ครับ นอกจากปัญหาน้ำนะฮะเรายังจะเจอในเรื่องของ ปัญหาของลม เป็นลมแรงเป็นลมพายุ และ โรคระบาดทั้งหลายที่จะเกิดขึ้น รวมกระทั่งถึงปัญหา ในเรื่องของการเมือง เกิดขึ้นแน่นอนครับในช่วงปลายปีนี้ หลายอย่างประดังประเดเข้ามานะฮะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ปีที่แล้วโดนกันไปเต็มๆนะฮะยังไม่ทันจะฟื้น ปีนี้ถ้ามาโดนอีกทีนึงเนี่ย เป็นเรื่องแน่นะครับ หลายคนยังถามผมมาว่าแล้วจะ แก้ไขอย่างไร ในคอนเซ็ปต์ของผมนะฮะดวงมีไว้ให้ฝ่า ชะตามีไว้ให้แก้ แน่นอนละครับในเรื่องของทางโลก เราต้องทำ และทำให้ดีที่สุดนะฮะด้วยความไม่ประมาท ในธุรกิจของท่าน ในร้านค้าของท่าน หรือว่าท่านเป็นพนักงานประจำ หรือว่าท่านรับราชการหรือว่าท่านเป็นนักการเมืองก็ตาม ก็ต้องเตรียมหา หนทาง เอาไว้หลายๆทางนะครับ แพลน บี ต้องมีแน่นอน นอกเหนือจากเรื่องของทางโลกนะครับที่คุณผู้ชมหลายท่านถามเข้ามาว่าจะแก้ไข อย่างอื่นได้อีกไหม และนี่คือประเด็นที่ผมมานำเสนอในวันนี้ครับ บ้านนี้เมืองนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดยอดนะครับ ดูแลสยามประเทศอยู่ นั่นก็คือองค์ พระสยามเทวาธิราชครับ ล้นเกล้ารัชกาลที่สี่ พระจอมเกล้าของเรา ผู้มี ปรีชาเลิศนะครับ ปราดเปรื่อง ในสรรพวิชาทั้งหลาย ท่านได้คิดและพิจารณาดูครับว่าในอดีตที่ผ่านมา สยามประเทศผ่านพ้นในเรื่องของวิกฤต ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรณรงค์สงคราม หรือภัยทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับประเทศชาติ ผ่านพ้นไปได้อย่างปาฏิหาริย์น่าจะเป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดองค์หนึ่ง ในบ้านนี้เมืองนี้ จึงได้ดำรินะครับให้มีการหล่อ เป็นองค์พระขึ้นมา และ มีนามขึ้นมาว่าพระสยามเทวาธิราช และนี่คือสิ่งสำคัญนะครับ ที่จะช่วยให้ คุณผู้ชมทุกท่าน ประชาชนโดยทั่วไปและประเทศไทย รอดพ้นจากวิกฤต ที่จะเกิดขึ้นใน ปลายปีนี้ ได้อย่างแน่นอนครับ อย่างน้อยที่สุดนะครับ ที่หนัก ก็จะได้บรรเทา ที่เบา ก็จะได้เสื่อมหาย วันนี้ข้อเสนอแนะของผมก็คือ ท่านใดนะครับที่ อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่จะต้องเผชิญกับปัญหา ที่จะเกิดขึ้นดังที่ผมได้เคยพยากรณ์เอาไว้แล้ว ท่านจงเตรียมใจนะฮะและหาทางป้องกันพร้อมกับ บูชาให้ดีเลยนะครับสำหรับองค์พระสยาม เทวาธิราช ในเรื่องของการบูชาองค์พระสยามเทวาธิราชนั้นนะครับในอินเทอร์เน็ตใน Google นั้นนะฮะผมเชื่อแน่ว่า มีอยู่มากมายทีเดียว แต่วันนี้ประเด็นสำคัญเลยครับคือท่านต้องรู้ว่า ท่านควรต้องบูชาอะไรอย่างไร วันนี้คำตอบที่ให้กับคุณผู้ชมทุกท่านที่ถามเข้ามา ก็คือ องค์พระสยามเทวาธิราชจะช่วยท่าน ให้รอดพ้น ทั้งปีนี้และหนักๆอีกทีหนึ่งในปีหน้า แน่นอนครับ